สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ขั้นตอนของการฝึกหัด มีนักปฏิบัติหลายท่านยังไม่รู้เลยนะว่าจะปฏิบัติตนเองที่บ้านเนี่ยจะมีขั้นตอนในการฝึกหัดปฏิบัติตนเองอย่างไรบ้าง น้อยเลยอยากจะนำเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้นะคะ คือการปฏิบัติธรรมที่บ้านเนี่ยนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งการสร้างทานศีลภาวนานะคะ การทำทานเนี่ยก็คือการใส่บาตรนะการใส่บาตรทำบุญตักบาตรหน้าบ้านนี่แหละนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีเวลาก็ปิ่นโตไปวัดนะคะ หรือว่าการให้ทานกับผู้คนที่ยากไร้อย่างเงี้ยนะคะ การให้ทานเนี่ยมีหลายอย่าง มีทั้งให้แรงกายเป็นทาน ให้ทรัพย์เป็นทาน แล้วก็ให้ปัญญาเป็นทาน การให้ปัญญาเป็นทานก็เหมือนที่น้อยแบ่งปันธรรมะให้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ อันเนี้ยก็เป็นทานบารมีเช่นกัน ส่วนศีลนะคะก็คือการที่เราเจตนารักษาศีลในทุกๆวันนะคะถ้าเราเจตนารักษาศีลก็แปลว่าเราตั้งใจละบาปนะคะ อันนี้ก็เกิดบุญนะคะ ซึ่งทั้งทานศีลเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มาสนับสนุนในการที่เราจะฝึกหัดปฏิบัติตนเองด้วยการฝึกสติภาวนานะคะ ในสองส่วนที่เป็นทานกับศีลเนี่ยทำได้ที่ไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีฐานะไม่ดี เราไม่มีทรัพย์มากพอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าตัวเราเองก็อยู่ในฐานะที่ลำบากนะคะ การให้ทานด้วยปัญญาเนี่ยสามารถทำได้อย่างเช่น การยิ้มนะคะ หรือการให้กำลังใจคนอื่น การให้กำลังใจตัวเอง การไม่พูดส่อเสียดนะคะ การพูดยินดีอนุโมทนาบุญอย่างเงี้ยนะคะ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความคิดหรือกำลังใจอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของทานกับศีลเนี่ยวันนี้ก็จะยังไม่พูดเยอะ แต่ว่ามันก็คือรวมอยู่ในขั้นตอนของการปฏิบัติ เพราะว่าทั้งทานศีลเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นบาทฐาน เป็นส่วนที่หนุนนะเป็นส่วนที่สนับสนุนและก็หนุนนำให้เวลาที่เราฝึกหัดปฏิบัติตนเองเนี่ยสมาธิก็จะรวมได้เร็วนะคะ แล้วก็ตั้งมั่นได้เร็ว เพราะว่าจิตใจเนี่ยพร้อมไปด้วยศีลนะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนการฝึกหัดปฏิบัติที่เป็นเรื่องของการทำภาวนาจิตตภาวนานะคะ การฝึกหัดปฏิบัติตนเองเนี่ยในขั้นของการฝึกหัดมันจะแบ่งเป็น2อย่างนะก็คือเรื่องของสมถกรรมฐาน แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานนะคะ ในส่วนของสมถกรรมฐานเนี่ยก็หมายถึงการที่เราฝึกสติให้มีกำลังนะ ฝึกสติสัมปชัญญะให้มีกำลัง ให้มันถ้าเปรียบเสมือนกับการออกกำลังกายเนี่ยก็เหมือนกับเรา วอร์มร่างกายนะคะอุ่นร่างกายแล้วก็ฝึกร่างกายในช่วงแรกให้แข็งแรง ให้มีกล้ามเนื้อ ให้ ปอดทำงานเต็มที่หัวใจทำงานเต็มที่ คือให้ร่างกายแข็งแรงมีกล้ามเนื้อ มีความกระปรี้กระเปร่า มีความสดชื่นเบิกบานนะคะ อันนี้คือการฝึกกำลังของร่างกาย ในส่วนของการฝึกกำลังของสติ ก็ใช้วิธีการเรียกว่าสมถกรรมฐาน ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราฝึกระลึกรู้ตัว ทั่วพร้อมอยู่เสมอในระหว่างวัน ด้วยการดูลมหายใจ หรือการทำอานาปานสตินะคะ หรืออย่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนมานะตั้งแต่หลวงปู่มั่นนะคะ หลวงตาพระมหาบัว หลวงพ่อวิริยัง หรือหลวงปู่หลวงตาสายวัดป่ามาเนี่ย ท่านก็จะแนะนำให้เราบริกรรมภาวนาพุทโธนะคะนึกพุทเข้า นึกพุทหายใจเข้า นึกโธหายใจออกนะคะ อยู่กับคำบริกรรมพุทโธทุกอิริยาบถในระหว่างวันนะคะ อันนี้คือการฝึกสมถะนะคะ ส่วนครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็อาจจะมีสัมมาอรหัง หรือมียุบหนอพองหนอ หรือหลวงพ่อเทียนก็จะเป็นการเคลื่อนไหวมือนะคะ อันเนี้ยก็เป็นการฝึกเพื่อให้สตินี้มีกำลัง ใจความสำคัญก็คือว่าให้สติอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ให้สติอยู่กับปัจจุบันและลึกรู้ตัวทั่วพร้อม การดูลมหายใจลมหายใจเนี่ย ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ลมหายใจมีเฉพาะในปัจจุบัน ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ หายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธเราก็อยู่กับลมหายใจไป อันนั้นก็คือ หัวใจสำคัญของสมถกรรมฐานก็คือให้สติสัมปชัญญะนี่มีกำลังนะ เมื่อสติสัมปชัญญะมีกำลังแล้วเนี่ย เมื่อเราภาวนาไปเรื่อยๆทุกวันในทุกๆวัน ทั้งในรูปแบบนะในรูปแบบก็หมายถึงการสวดมนต์นั่งสมาธิหลับตาภาวนานะคะ นอกรูปแบบก็คือทุกอิริยาบถในระหว่างวันในกิจวัตรประจำวันที่เราทำงานทำอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถภาวนา หรือเรียกว่าปฏิบัติธรรมไปได้ตลอดในชีวิตประจำวันเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยทำได้ทุกที่ ทำได้ตลอดเวลา นะคะ ตรงนี้ให้เราเข้าใจใหม่นะคะ เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเราปฏิบัติธรรม ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติตนเองแค่วันละชั่วโมง วันละ 10 นาที 15 นาทีไม่พอกินนะ เราก็จะรู้ไม่เท่าทันกิเลสเราก็จะตกไปอยู่ในความหลงความโลภความโกรธเราก็จะรู้ไม่ทันอารมณ์มันก็จะทุกข์อยู่ร่ำไปเราก็จะมองไม่เห็นความยึดมั่นถือมั่นในตนเองเราจะไม่เห็นกิเลสในตัวเองเราจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงความเป็นอนัตตาเราจะไม่เห็น ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะจิตก็จะไหลไปตามกิเลสตรงนี้เราจะไม่เห็นเลยเพราะว่าเราปฏิบัติธรรมนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่ากิเลสเนี่ยมันเยอะมากดังนั้นเนี่ยกำลังของเราสู้กิเลสไม่ไหวสู้กิเลสไม่ได้ ก็จะพบว่ามันก็ทุกข์อยู่ร่ำไปทำไมปฏิบัติธรรมอยู่ยังไม่ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็เพราะว่าเราเฝ้าแต่ รอผลของการปฏิบัติแต่การที่เราปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราปฏิบัติแค่นิดเดียวนะเราทำเหตุน้อย ผลมันก็ได้น้อยบางทีผลมันก็เกิดบางทีผลมันก็เกิดเพราะว่าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่ยังหนาไปด้วยกิเลสที่ยังศีลไม่พร้อมศีลยังพร่องอยู่นะคะดังนั้นการสร้างเหตุปัจจัยเนี่ย ก็เลยต้องมีระยะเวลารอคอยนะคะบุญที่เราทำไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลในชาตินี้ไม่ทันมันก็ต้องไปชาติหน้าเพราะว่าศีลเราไม่พร้อมนะแล้วการฝึกหัดปฏิบัติตนเองของเราเนี่ย ขาดความสม่ำเสมอขาดความตั้งใจนะขาดวิริยะขาดสตินะคะมีแต่ความโลภมีแต่ความอยากมีแต่ความต้องการนะคะอยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้ถ้าเราปฏิบัติ โดยเอาความอยากนำคือกิเลสนำเนี่ยเราก็ตกเป็นทาสของกิเลสเพราะว่ากิเลสนำทางไม่ใช่ธรรมนำทางนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะฝึกหัด สมถกรรมฐานเนี่ยนะคะเราจะต้องเริ่มต้นฝึกนะฝึกโดยที่เราไม่รู้อะไรนี่แหละดีแล้วนะไม่ต้องรู้อะไรรู้แค่ลมหายใจเข้านึกพุทลมหายใจออกนึกโธและมีสติอยู่กับปัจจุบัน เอารู้แค่นี้แล้วทำให้ได้ในระหว่างวันในขณะที่เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันดำเนินชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันทำงานอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าเราจะเดินทางนั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์ หรือนั่งเครื่องบินหรือไปรอคิวหรือทำอะไรต่างๆเข้าห้องน้ำทำกับข้าวถูบ้านหรือว่า ตัดเสื้อผ้าหรือว่าทำเล็บตัดผมหรือเป็นแม่ค้าหรือเป็นช่างก่อสร้างเนี่ยเราสามารถ บริกรรมพุทโธได้ตลอดเวลา นะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกใคร ว่าเราปฏิบัติธรรมไม่ต้องบอกค่ะนะลองแอบทำดีบ้างนะลองแอบทำดีแล้วก็หายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธลองอยู่กับตัวเองบ้าง นะ เวลา ทั่วๆไปเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยใจมันจะไปข้างนอก ใจมันจะไหลไปข้างนอก ไปนึกเรื่องลูก ไปนึกเรื่องแฟน ไปนึกเรื่องความรัก ไปนึกเรื่องสุขภาพ ไปนึกถึงเรื่องหนี้สิน ไปนึกถึงเรื่องที่มีอคติกับใครบางคนแล้วก็ฝังอยู่ในนั้นอยู่ แล้วก็ไปนึกถึงเรื่องของการเมือง นึกถึงข่าวพระที่ทำไม่ดี นึกถึงแต่เรื่องภายนอก แต่ไม่เคยมองกลับเข้าไปภายในใจของตนเอง ทั้งๆที่ใจเนี่ยเป็นประธานนะคะ พระพุทธองค์ท่านสอนให้ทุกคนเนี่ย ฝึกใจให้เป็นที่พึ่งนะมีใจเป็นที่พึ่ง เพราะว่าไม่มีใครที่ จะพึ่งได้นอกจากใจตัวเอง ถ้าเราพึ่งใจตัวเองได้ เราก็จะไม่ทุกข์นะคะ เพราะว่าพอถึงวินาทีสำคัญวินาทีที่ใจนี่ออกจากร่างเนี่ย เราไปคนเดียวนะ ไม่มีใครไปกับเรานะ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกพี่น้องหรือเพื่อนรักกันมากแค่ไหนก็ตาม เวลาไปก็ไปคนเดียว ดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องฝึกใจ ให้ไปดีนะฝึกใจให้ไปดีตั้งแต่อยู่บนโลกใบนี้ ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นะ ถ้าเราประมาท นะเราก็จะพบว่า เวลาที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย มันก็จะมีสุขมีทุกข์มีอารมณ์ต่างๆเข้ามาอยู่ร่ำไปทุกวันทุกวันนะเราเคยสังเกตเราเคยพิจารณาไหมคะว่า ทำไมมันมีเดี๋ยววันนี้มันมีอารมณ์ รุ่มร้อนมันมีความกระทบกระเทือนกระเพื่อมมันมีความขัดเคืองใจมันมีขุ่นหมองมันมีเศร้ามันมีเศร้าหมองมันมีขุ่นมัวในใจหรือบางทีมันวันนี้มันฟูจังเลยมันลิงโลดมันดีใจมันมีความสุขมันสดชื่น เราเคยพิจารณาไหมคะว่าบางวันก็อารมณ์ดีบางวันก็อารมณ์เสียมันเกิดจากอะไรนะคะมันก็เกิดจากกิเลสมันเกิดจากใจที่เราไม่ได้ฝึกนะมันเกิดจากใจที่ไหลไปตามกิเลส นะคะเมื่อเจอสิ่งที่นึกคิดเมื่อเจอสิ่งที่ดีก็ติดดีเมื่อเจอสิ่งที่ไม่ดีก็ติดไม่ดีติดทุกข์ติดสุขติดทุกข์เป็นเพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะอุปทานเนี่ย มันลากเราไปนะมันลากใจไปมันลากไปมันลากไปลากมาเราก็เป็นทาสของมันถูกมันลากไปนะทีนี้ทำยังไงเราจะฝึกใจให้เรา มีสติมีความเข้มแข็งมีความตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันไม่ถูกกิเลสลากไป นะไม่เป็นทาสของกิเลสแล้วเราก็จะพบความสงบความสุขที่แท้จริง ด้วยตัวเราเองนะคะในโลกนี้พระพุทธองค์บอกแล้วว่าไม่มีสุขมีแต่ทุกข์มากและทุกข์น้อยนะคะเมื่อไม่ทุกข์ก็สุขแหละนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราฝึกสมถกรรมฐานเนี่ยก็คือการที่เราฝึกสติให้มีกำลังฝึกสติสัมปชัญญะให้มีกำลังสติคือการระลึกรู้ตัว สัมปชัญญะคือการรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ยเราก็ต้องใช้อาวุธคือลมหายใจ เพราะว่าลมหายใจนี้มีเฉพาะในปัจจุบันนะเราดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก เอาสติกำกับอยู่ตรงนั้นนะคะ เผลอไปก็รู้ว่าเผลอไปก็รีบกลับมา เผลอออกไปก็รู้ว่าเผลอไปก็รีบกลับมา มันเผลอเป็นธรรมดา ให้เรารู้นะคะว่าเวลาที่มันเผลอไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าลมหายใจก็ยังไม่เที่ยง เดี๋ยวหายใจเข้า เดี๋ยวหายใจออก มันก็ยังไม่เที่ยงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก มันจำเป็นจะต้องเผลอ เพราะว่ามันเป็นจิตที่ไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังนะ มันก็ต้องเผลอออกไปแล้วมันก็เข้ามา เพียงแค่เราฝึกความรู้ตัวเร็วขึ้นนะ เผลอไปก็รีบกลับมา เผลอไปก็รีบกลับมานะ เราก็จะรู้ เราก็จะเห็นในส่วนที่เขาเรียกว่าปัญญานะ ในส่วนที่เป็นปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิปัสสนานะ ดังนั้นเนี่ยสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสามารถทำควบคู่กัน สามารถทำควบคู่กันได้ แต่เรา จะต้องฝึกสมถกรรมฐานให้สติมีกำลังมากก่อนนะ สติมีกำลังมากเนี่ยมากขนาดไหน มากจนเป็นสติพละ นะ มากจนขนาดที่ว่าเวลามีสิ่งมากระทบเนี่ย เราจะไม่กระเทือนนะ เราจะไม่กระเพื่อมนะ มีสิ่งมากระทบก็สักแต่ว่ารู้ว่ามันมากระทบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสติมีกำลัง เราต้องฝึกสติให้มีพละได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันเป็นของควบคู่กัน เมื่อเราฝึกสมถกรรมฐานได้กำลังมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอากำลังของสติเนี่ย ไปฝึกปัญญา ด้วยการรู้ตัวทั่วพร้อม ด้วยการฝึกเห็นกายเคลื่อนไหว ใจรู้สึกนะคะเห็นสิ่งที่มันเคลื่อนไหวไปมา เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นอนัตตา เห็นทุกขัง คือเห็นการเข้าไปยึดสิ่งที่มันไม่เที่ยง แล้วอยากให้มันเที่ยง อันนั้นก็เรียกว่าทุกขัง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่จะเข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์เนี่ย มันเป็นหนทางหมื่นลี้ เราจะต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรก แต่การเริ่มต้นที่ก้าวแรกเนี่ยเราก็จะต้องก้าวต่อเนื่อง ก้าวไปให้สม่ำเสมอต่อเนื่องทุกวันไม่ขาดสายนะคะ เหมือนที่หลวงปู่ชาสอนอยู่เสมอว่าเราอย่าทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดเหมือนหยดน้ำเป็นหยดหยดนะให้เราทำต่อเนื่องที่หยดหยดหยดลงไปจนเป็นน้ำสายเดียวกัน เป็นสายน้ำต่อเนื่องกันนะเพราะนั้นคือการปฏิบัติเนี่ยจะต้องปฏิบัติให้สม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ ทำควบคู่กันทั้งหมดเลยทั้งทานศีลภาวนานะคะทำต่อเนื่องสม่ำเสมอไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะค่อยๆพิจารณาเราก็จะค่อยๆเห็นผลของการปฏิบัติเกิดขึ้นในขณะที่เราฝึกหัดปฏิบัติตนเองอยู่เนี่ยเราอย่าทำด้วยการคาดหวังผลแต่ให้เราทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นรูทีนเหมือนกับการที่เราเข้าห้องน้ำแปรงฟันอาบน้ำเช้าเย็นทานข้าวเช้าเที่ยงเย็นตอนกลางคืนก็นอนทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเลยที่เรายังไม่ได้ลุกจากที่นอนเนี่ยเราก็ภาวนาพุทโธในใจหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธสัก5 นาทีก่อนแล้วค่อยลุกจากที่นอนนะในขณะที่ลุกเดินจากที่นอนก็ให้ระลึกรู้ตัวว่าเรากำลังเดินเราเข้าห้องน้ำเรากำลังเปิดประตูนะเรากำลังปิดประตูเรากำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำเนี่ยพอเสร็จแล้วออกมามีความระลึกรู้ตัวแต่งตัว คือมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ย พอตื่นขึ้นมารู้สึกตัวตื่นขึ้นมายังไม่ได้ลุกจากที่นอนนะคะความคิดเรื่องของหนี้สินมาแล้วความคิดเรื่องของบัตรเครดิตมาแล้วความคิดเรื่องของสุขภาพร่างกายความรักคิดถึงใครสักคนอกหักรักคุดตุ๊ดทิ้งหรือความคิดที่จะไปช้อปปิ้งไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้หรือความคิดที่ ในเรื่องของงานการประชุมต่างๆมันเข้ามารุมมาตุ้มเข้ามาหมดเลยนะแล้วก็ เกิดความเครียดเพราะว่าบริหารสติไม่เป็นนะคะแล้วเก็บเอาทุกอย่างมาเลยเพราะว่าตัวความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันหลอกว่านี่เป็นความคิดของเราอันนี้ก็เป็นความคิดของเราอันนี้เป็นความคิดของเรามันหลอกให้เรายึดทุกความคิดเลยมันก็เลยเครียดแท้ที่จริงความคิดเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแค่กิเลสมันผุดมาหยอกมันผุดมาสะกิดเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจนะไอ้ความคิดที่มันผุดเองผุดเองดับเองเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เราเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันเราแค่อยู่กับพุทโธ อยู่กับลมหายใจเราอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆแล้วความคิดเหล่านั้นมันจะค่อยๆลดลงเพราะว่ามันถูกสลัดคืนมันไม่ถูกสนใจนะเราไม่สนใจเราไม่แยแสมันมันจะดับของมันไปเองนะให้เราอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราว้าวุ่นที่เรา หวั่นไหวที่เราถูกกิเลสขย่ำความรู้สึกเนี่ยให้เราอยู่กับพุทโธนะพยายามอยู่กับพุทโธหรือว่าเปิดบทสวดมนต์หรือเปิดธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านไหนฟังก็ได้ถ้ามันมากถ้ามันมามากแล้วเราสู้ไม่ไหวพุทโธสู้ไม่ไหวก็เปิดธรรมะฟัง เราจะต้องมีสติที่จะรักษาใจนะอย่าปล่อยให้ใจเนี่ย มันไหลไปตามกิเลสนะต้องรักษาใจให้เป็นกุศลจิตนะให้ ใจเป็นกุศลจิตอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆแล้วเดี๋ยว มันจะ เข้มแข็งขึ้นมา เราจะรู้เอง พอถึงเวลาเนี่ยเราจะรู้เองนะคะ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ เวลาที่มีคำถามหรืออะไรก็ตามนะ ก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้ หรือว่าไปติดตามที่เพจนภัควานะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 18 ก็อาจจะมีไลฟ์สดนะคะ ทุกท่านก็สามารถติดตามในไลฟ์สดได้นะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันในไลฟ์สดนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติใหม่และนักปฏิบัติเก่านะคะ ที่กำลังพยายามอยู่ กำลังฝึกหัดตัวเองอยู่นะคะ ก็อย่าท้อถอย เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย เราสามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะ เช่นเคยนะคะ อย่าฆ่าตัวตาย เพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่งนะ เราได้อัตภาพมนุษย์แล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้อัตภาพมนุษย์นี้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างสมคุณงามความดี แล้วก็หยุดทำบาปนะคะ ละบาป อย่าสร้างบาปกรรมอีก เพราะว่ามันต้องชดใช้แน่นอนนะคะ เช่นเคยนะคะ สำหรับท่านใดที่สร้างกรรมมาไว้แล้วนะคะ ทำบาปมาไว้แล้ว เมื่อหยุดบาปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้พยายามรักษาศีลให้ดีๆ ให้ศีลห้าให้พร้อมนะคะ แล้วก็ท่องคำพระคาถาพุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมัจจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ